รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมปันฝัน รอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักที่มีความหมายอยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกล ไม่นานในสักวัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการปันฝันปันยิ้ม รายการที่พร้อมจะเป็นสื่อกลางในการช่วยเหลือสังคม ออกอากาศเป็นประจำทุกวันจันทร์เวลา บ่ายโมงห้า นาทีทางช่อง 5 แห่งนี้นะคะ วันนี้กิฟปัญญาดาคล้ายโพทอง พาคุณผู้ชมมาที่มูลนิธิบ้านครูบุญชูเพื่อเด็กพิเศษอำเภอภูตาหลวงจังหวัดชลบุรี ซึ่งผู้ก่อตั้งที่นี่เป็นอดีตคุณครูที่เล็งเห็นถึงความสำคัญของเด็กพิเศษ จนได้เสียสละพื้นที่และทรัพย์สินของตนเอง เพื่อเปิดเป็นสถานที่ที่ใช้สำหรับการดูแลน้องๆ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2552 เพราะอะไรเธอจึงทำเช่นนั้น และเธอมีวิธีการในการดูแลน้องๆอย่างไร ไปพบกับเธอกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้กิฟก็อยู่กับคุณครูบุญชูม่วงไหมทอง ผู้ก่อตั้งมูลนิธิบ้านครูบุญชูเพื่อเด็กพิเศษค่ะ สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ
คุณครูคะก่อนอื่นต้องขอสอบถามค่ะว่า การเริ่มก่อตั้งมูลนิธิเนี่ยคุณครูเริ่มก่อตั้งมายังไงบ้างคะ
จุดเริ่มต้นของการ จัดตั้งเป็นมูลนิธิเนี่ยก็เริ่มจากตัวของคุณบุญชูเองนะคะที่ได้early จากการเป็นข้าราชการ แล้วนำเงินก้อนนั้นมาดำเนินการจัดสร้างบ้านหลังเล็กๆ เพื่อที่จะช่วยดูแลเด็กกลุ่มหนึ่งที่จะจบจากประถม6และไม่มีที่ต่อ
ค่ะ
ก็เลยเอาตรงเนี้ย มาสร้างริเริ่มตรงนี้เพื่อที่จะช่วยเหลือเด็กกลุ่มนี้เพราะมองว่าเด็กกลุ่มนี้กำลังพัฒนาถ้าเราปล่อยออกไปโดยที่เราไม่สานต่อเนี่ยเด็กกลุ่มนี้ก็จะถูกปล่อยปละละเลยไปอีกก็เลยตัดสินใจเอาเงินส่วนตัวแล้วก็ทิ้ง อาชีพทิ้งเด็กปกติหันมาดูแลเด็กพิการตรงนี้ด้วยกำลังของตัวครูบุญชูเอง
ค่ะ ค่ะแล้วปัจจุบันมีน้องอยู่ในความดูแลกี่คนคะ
จากการเริ่มต้นเด็ก 20 คนนะคะปัจจุบันนี้เรามีลูกทั้งหมดเนี่ย190 คน นะคะก็ถือว่าเป็นบ้านหลังใหญ่
ค่ะ
ที่แม่คนหนึ่ง ที่ใช้จิตวิญญาณในการดูแลพวกเขา
ค่ะแล้วทางมูลนิธิมีวิธีการคัดเลือกน้องๆเข้ามาอย่างไรบ้างคะ
ของเราคัดง่ายอย่างเดียว พอติดต่อมาถ้าเป็นเด็กพิการปุ๊บเนี่ย เราจะรับพิจารณาทันที
ค่ะ
ถ้าเกิดนอนเราต้องคุยกันว่าเราไม่สามารถรับได้
อืม
ถ้าเดินได้ช่วยเหลือตัวเองได้เพียงเล็กน้อย เรายินดีที่จะรับเพราะเราต้องการที่จะปลูกฝังเด็กกลุ่มนี้ ให้สามารถอยู่ในสังคมได้ช่วยเหลือตัวเองได้แล้วก็ไม่เป็นภาระกับครอบครัวและสังคมในอนาคต
ค่ะแล้วแต่ละวันน้องๆเนี่ยได้ทำกิจกรรมอะไรบ้างคะคุณครู
ในแต่ละวันเนี่ยคุณมองเห็นว่ากิจกรรมเหล่านี้ มันเป็นสิ่งเดียวที่น้องจะสามารถพัฒนาให้น้องอยู่ในสังคมได้เป็นอย่างดีเช่นตื่นเช้าเนี่ย เราก็จะมีกิจกรรมเดินนะคะจากที่พัก
ค่ะ
มาที่ทำกิจกรรมตรงนี้ เป็นการฝึกให้นักเรียนได้ออกกำลังกายโดยที่เด็กไม่รู้ว่านี่คือการออกกำลังกาย
ค่ะ
2. ฝึกเรื่องการใช้ถนนในการเดินในการเดินถนนเนี่ยควรเดินแบบไหนทำอย่างไรเวลารถมาควรทำยังไง 1 ชิดเดินชิดริม 2 หยุดยืนซึ่งจากการที่เราปรับแบบนี้ น้องสามารถเรียนรู้กฎจราจรและสามารถที่จะดูแลตัวเองขณะเดินทางได้
ครูคะแล้วเด็กจำนวนไม่น้อยอีกทั้งยังมีครูพี่เลี้ยงอีกที่มาช่วยดูแลค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนมีการบริหารจัดการอย่างไรบ้างคะ
ในค่าใช้จ่ายต้องยอมรับว่าต้องดูแลเป็นกรณีพิเศษเพราะเงินส่วนใหญ่นั้นเราไม่ได้มาจากรัฐบาลเราได้มาจาก สังคมเป็นหลัก นะบางส่วนจากผู้ปกครองที่ ร่วมบริจาคเข้ามานะคะเราก็ต้องดูอันไหนจำเป็นต้องใช้อันไหนไม่จำเป็นเราก็ระงับไปก่อนสิ่งที่จำเป็นของเราก็คือหนึ่งเรื่องอาหารการกินเพราะเราต้องเลี้ยงลูกสามมื้อ
ค่ะ
และต่อมาก็คือจะเป็น ค่าตอบแทนบุคลากรเพราะบุคลากรเนี่ยเป็นหัวใจหลัก การทำงานตรงนี้ถ้าไม่มีทีมงานที่แข็งแรงแบบนี้บ้านนี้เดินไปไม่ได้ ต้องยอมรับว่าเราได้บุคลากรที่มีใจในการทำงานตรงนี้เพราะงานตรงนี้เราไม่ได้สอนเพื่อให้เด็กเนี่ยอยู่ไปวันๆแต่เราสอนเพื่อให้เด็กนั้นมีอนาคตมีการงานที่ดีมี คือแค่ว่าสร้างให้เด็กคนคนหนึ่งเป็นเหมือนใกล้เคียงคนปกติมากที่สุด
ค่ะ
ในตรงนี้
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่แล้วไปดูกันว่าที่นี่น้องๆมีกิจกรรมอะไรให้ทำบ้างค่ะ
หากฝันเธอดูช่างแสนไกล เส้นทางที่มองไม่เห็นใคร
คุณผู้ชมคะจากพื้นที่1ไร่ในตอนแรกนะคะตอนนี้มีพื้นที่ถึง9ไร่แล้วค่ะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจบุญนะคะแล้วก็การทำผ้าป่านะคะที่ทำให้มูลนิธิแห่งนี้นะคะมีพื้นที่เพียงพอสำหรับการดูแลน้องๆค่ะ
กับรอยยิ้ม ที่พร้อมจะนำทางไป ร่วมปันฝัน รอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักได้มีความหมายอยู่และเคียงข้าง
คือพื้นที่ของเราตรงนี้นะคะ6ไร่กับอีก2งานเนี่ย และตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เราจัดสรรเพื่อที่จะทำเป็นศูนย์การเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการเกษตรเพราะเกษตรเนี่ยเป็นสิ่งที่เรามองว่า เป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถจะปลูกฝังจิตสำนึก แล้วก็ยังได้ประโยชน์จากการทำกิจกรรมตรงนี้
ค่ะ
เราก็ได้รับความเมตตาจาก ผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่มาทำตรงนี้ให้เรามีผักมากมายตรงนี้ให้เด็กได้เรียนรู้ผักสวนครัวสามารถที่จะเอามาใช้ในการประกอบอาหารแล้วก็ถ้าเหลือกินเราก็เอาไปจำหน่ายเป็นเงินกลับมาให้เด็กๆแต่สิ่งที่ครูมุ่งหวังมากๆตรงนี้ก็คือให้เด็กได้มีโอกาสใช้ชีวิตที่เป็นธรรมชาติได้เรียนรู้ตรงนี้เพราะว่าธรรมชาติแบบนี้เราหาได้ยากในปัจจุบันนี้
อืม ค่ะ ค่ะ
และเราจะเน้นธรรมชาติเป็นหลักให้เด็กรู้จักถ้าเด็กมีจิตใจที่รักต้นไม้ดูแลต้นไม้ปุ๊บเนี่ยเขาก็มีจิตใจที่อ่อนโยนมากขึ้นลดความก้าวร้าวลดทุกอย่างที่ในตัวเขาที่จะเป็นไปได้
อืม
อันนี้คือผลประโยชน์ของการที่มีศูนย์การเรียนรู้ตรงนี้
ค่ะ แล้วมีศูนย์การเรียนรู้แปลงเกษตรแล้วมีศูนย์การเรียนรู้อื่นๆอีกไหมคะ
อ๋อเรามีค่ะเรามีอีกหลายที่ที่อยู่ในพื้นที่ตรงนี้นะคะ
เดี๋ยวอยากจะให้อาจารย์พาไปชมหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
ปันฝัน รอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักได้มีความหมายอยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่
เมื่อกี้นะคะเราก็ได้ดูศูนย์การเรียนรู้การเกษตรไปแล้วแล้วต่อไปคุณครูจะพาไปดูอะไรคะ
อันนี้จะเป็นศูนย์ที่เราใช้ในการปรับ กิจกรรมเด็กๆนะคะที่ให้มีความมั่นใจมีการให้กล้ามเนื้อมันเล็กมัดใหญ่ให้เพิ่มมากขึ้นเพราะเด็กเล็กๆเหล่านี้การทรงตัวก็จะไม่ค่อยดีนะคะโดยการเราใช้ฐานเหล่านี้
ค่ะ ค่ะ
นะคะในการปรับกิจกรรมน้องๆไม่ว่าจะเป็นการเดินทรงตัวการลอดอุโมงค์ต่างๆ
ค่ะ อืม
การเล่นบ่อทรายทุกอย่างเนี่ยมันเป็นกิจกรรมที่พัฒนาน้องทั้งหมด
ค่ะ
เราใช้เล่น ปนเรียน ขณะที่เล่นไปเราก็จะสอนว่าตัวนี้คืออะไร
อืม ค่ะ
เราควรจะเก็บทำยังไงดูแลตัวเองยังไงขณะเดินถ้าเราไม่ระวังตัวจะเจ็บยังไง
อืม
ฝึกทุกเรื่องเรื่องการทรงตัวเรื่องการดูแลตัวเองเด็กก็จะมีทักษะตรงนี้มากขึ้น
ค่ะ อืม
แล้วตรงนี้เป็นแหล่งที่เด็กๆชอบเพราะหนึ่งเป็นความร่มเงาเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เรามีกิจกรรมหลากหลายเนี่ยเพื่อมุ่งที่จะ ปรับเด็กเหล่านี้นอกจากตรงนี้แล้วทางคุณครูก็ยังมีแหล่งอื่นอีกนะคะเดี๋ยวเชิญทางพิธีกรไปทางนู้นได้เลยค่ะ
อืม ค่ะ ได้เลยค่ะเชิญค่ะโอ้โฮสุดยอดมากๆเลยนะคะเหมือนว่าน้องๆเนี่ยได้เล่นสนุกด้วยอีกทั้งยังได้ออกกำลังกายมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอีกด้วยค่ะ
ค่ะ ใช่ใช่ ใช่แข็งแรงปุ๊บเขาก็จะมีความสุขทำนู่นทำนี่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
พื้นฐานเล็กๆจะกลายเป็นพื้นฐานใหญ่ในอนาคตอย่างเช่นเรื่องกีฬาอย่างที่น้องได้รู้ว่าเรามีนักกีฬามีเด็กๆที่เล่นกีฬาทุกอย่างเนี่ยเพราะเราต้องการให้เด็กมีสุขภาพดีถ้าเด็กมีสุขภาพดีแล้วเนี่ย
ค่ะ
การเจ็บป่วยน้อยลง
อือฮึ
ร่างกายเขาก็ดีขึ้น เราก็ไม่ต้องไปพึ่งพาหมอมากนะ
ค่ะ อืม
เพราะปกติเด็กเหล่านี้กินยาอยู่แล้ว ด้วยโรคของเขาเองเนาะเราจึงพยายามที่จะปลดล็อกเด็กบางคนที่ไม่ได้กินยาเนี่ยไม่ต้องกินยา
อืม
โดยใช้ธรรมชาติบำบัด
ร่วมปันฝัน รอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักได้มีความหมายอยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกล ไม่นานในสักวัน
เมื่อสักครู่นะคะเราก็ไปศูนย์การเรียนรู้เกี่ยวกับการพัฒนากล้ามเนื้อมาแล้วแล้วตอนนี้อยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้อะไรคะอาจารย์
อ๋อนี้เป็นการศูนย์การเรียนรู้ของกศน.
อือฮึ
เพื่อให้เด็กได้เรียนรู้ระดับประถมและมัธยมเด็กๆกลุ่มนี้ไม่สามารถจะเข้าไปเรียนในระบบของโรงเรียนรัฐบาลได้
ค่ะ
แต่เด็กมีศักยภาพพอที่จะอ่านออกเขียนได้ครูจึงจับมือกับกศน.อำเภอสัตหีบ
อืม
เปิดกศน.ตรงนี้เพื่อคนพิการ
อืม
ให้เด็กได้มีโอกาสได้เรียนรู้จากประถมมัธยมและก็ฝึกอาชีพให้เขาได้มีโอกาสสร้างตัวเองขึ้นมาได้
ค่ะ อืม
โดยจะมี ครูที่สอนนะทีนี้น้องก็จะเรียนปนเล่น
ค่ะ
เขาก็จะเล่นของเขาบนกระดานสิ่งที่น้องชอบแล้วฝึกเขียนไปเรื่อยๆเด็กๆก็จะมีความสนใจตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืม ค่ะ
มุ่งเน้นเพื่อให้เด็กมีความสุขที่ได้อยู่ตรงนี้เพื่อเป็นพื้นฐาน
ค่ะก็คือครบ วงจรเลยไม่ว่าจะเป็นสุขภาพร่างกายเรื่องการเรียนการศึกษาทุกอย่างเลยมูลนิธิแห่งนี้ดูแลน้องๆทั้งหมดเลย
ใช่ ค่ะ ค่ะหลังจากเรียนจบแล้วเราอย่างบอกเรื่องอาชีพ
ค่ะ ค่ะ
เราต้องมีเรื่องอาชีพเพราะว่าเด็กโตทำอะไรนู่นเขาเรียนไม่ได้ เราก็เลยจำเป็นต้องมีอาชีพเสริมให้กับเขา
อืม
อาชีพนั้นก็จะไม่ยุ่งยากซับซ้อนนักเดี๋ยวเราไปเชิญด้านนอกได้เลยค่ะค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะเชิญค่ะ
แบ่งความทุกข์ให้ฉัน จะขอแบ่งฝันให้เธอ
ค่ะคุณครูอันนี้เป็นศูนย์การเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรคะ
อ๋ออันนี้ไงที่บอกค่ะหลังจากเรามีการเรียนรู้ระดับมัธยมแล้วนะคะคือเรื่องอาชีพอันนี้จะเป็นคุณครูสอนระดับมัธยมค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นที่ปรึกษาของเราเป็นคุณยายใจดีของเด็กๆเราจะช่วยกันทำงานตรงนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ คุณครูเชิญ สุดยอดมากๆเลยนะคะทุกอย่างของคุณครูบุญชูมีระบบแล้วก็สร้างสรรค์ทำให้น้องๆเนี่ยเขาเรียกว่าได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ใช่ค่ะ
คือกิฟนะคะขออนุญาตยกย่องอาจารย์เลยนะคะว่าเป็นคุณครูที่แบบว่ามีจิตวิญญาณของการเป็นครูผู้ให้อย่างแท้จริงและทำเพื่อสังคมโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนจริงๆ
หากฝันเธอดูช่างแสนไกล เส้นทางที่มองไม่เห็นใคร
คุณผู้ชมคะแม้น้องๆจะเป็นเด็กพิเศษหรือมีความแตกต่างจากเด็กปกติทั่วไป แต่น้องๆก็ยังมีศักยภาพที่ซ่อนอยู่ภายในตัวที่สามารถพัฒนาไปได้ไกล ซึ่งในวันนี้เราอยู่กับน้องๆที่เป็นตัวแทนนักกีฬาไปแข่งขันทั้งในและต่างประเทศไปทำความรู้จักกับน้องๆกันเลยดีกว่าค่ะก่อนอื่นให้น้องนนท์แนะนำตัวก่อนเลยค่ะ
ผมชื่อนายสิงห์วงศาครับชื่อเล่นว่านนท์ครับ
อืม
ครับ
นนท์อยู่ที่นี่มากี่ปีแล้วคะ
2 ปีครับ
2 ปีแล้วไปแข่งกีฬาที่ไหนมาคะ
ครับ อืมโบว์ลิ่ง
โบว์ลิ่งที่ประเทศมาเลเซียใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
อืมได้รับรางวัลอะไรมาคะ
เหรียญทองครับ
เหรียญทองแล้วน้องนนท์มีความรู้สึกยังไงบ้างคะกับการได้อยู่ที่นี่
ก็ สบายดีครับ
อืม
ครับ
สบายดีแล้วถ้ามีผู้มาสนับสนุนน้องนนท์อยากให้เขามาสนับสนุนในเรื่องอะไรคะ
เรื่องกีฬาต่างๆครับ
อืม
ครับ
มีอีกไหมคะ
ใช่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ร่วมปันฝัน รอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักได้มีความหมายอยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่
คุณผู้ชมคะตอนนี้กิฟอยู่กับคุณครูพี่เลี้ยงที่พ่วงตำแหน่งเป็นคุณแม่ของน้องที่เป็นเด็กพิเศษค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่ ค่ะก่อนอื่นต้องขอสอบถามว่าคุณแม่เป็นครูพี่เลี้ยงที่นี่มากี่ปีแล้วคะ
คุณแม่อยู่ที่นี่ก็เกือบจะ2ปีแล้วค่ะ พฤศจินี้ก็จะ2ปีค่ะ
อืม พัฒนาการที่น้องได้จากการอยู่ที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ
น้องตอนที่เปรียบเทียบกับตอนแรกเนาะที่เราพาน้องไปฝึกตามสถานที่ต่างๆเงี้ย น้องรู้สึกว่าน้องเขาดีขึ้น
ค่ะ
ดีขึ้นค่ะคือจากที่ ชอบวิ่งชอบวิ่งโอ้โฮวิ่งออกถนนวิ่งตัดหน้ารถอะไรอย่างเงี้ยเกือบโดนชนก็มี
ค่ะ
ทีนี้ก็เลยเขาดีขึ้นเขานิ่งขึ้นแล้วก็เขาชอบธรรมชาติ ค่ะ
อืม
ที่นี่จะเป็นธรรมชาติมาก
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะที่มาเปิดเผยเรื่องราวนะคะที่เป็นประโยชน์แก่คุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกหลานเป็นเด็กพิเศษนะคะ
แบ่งความทุกข์ ให้ฉัน จะขอแบ่งฝันให้เธอกับรอยยิ้มที่พร้อมจะนำทางไป
สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นต้องขอสอบถามว่าคุณแม่มาเป็นพี่เลี้ยงกี่ปีแล้วคะ
ก็ประมาณ 7-8 ปีแล้วนะคะ
อืมแล้วอะไรที่เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้คุณแม่มาเป็นทั้งครูพี่เลี้ยงแล้วก็เป็นคุณแม่ของน้องที่เป็นเด็กพิเศษคะ
ค่ะ ก็ส่วนหนึ่งคือแม่มีลูกอยู่ที่นี่ด้วยครูบุญชูได้ก่อตั้งตรงนี้ขึ้นมาก็ได้มาช่วยกันตรงนี้ดูแลเด็ก
พัฒนาการที่ลูกได้จากที่นี่เป็นอย่างไรบ้างคะ
ก็ช่วยเหลือตัวเองได้แล้วนะคะตอนนี้เราไม่ต้องไปดูแลเขามากนะคะและตอนนี้น้องก็ได้มีอาชีพทำน้ำยาล้างจานเราได้การสนับสนุนจากเมืองไทยยิ้มนะคะเป็นโครงการเข้ามาช่วยเหลือเป็นครอบครัวของน้อง
ค่ะ ค่ะ คุณแม่มีอะไรอยากจะฝากไว้ให้กับพ่อแม่หรือครอบครัวน้องๆที่มีลูกเป็นเด็กพิเศษไหมคะ
ก็คิดว่าถ้าบางคนส่วนใหญ่ที่มีลูกเป็นเด็กพิเศษมักจะมีปัญหาครอบครัวมาอันดับหนึ่งนะคะบางทีอยู่กับแม่แม่ก็ท้อเพราะตัวเองก็ต้องทำมาหากินไหนจะดูแลลูกก็ไม่รู้ว่าจะเอาลูกไปไว้ที่ไหนนะคะพอแม่รู้จุดนี้มีที่รองรับเด็กแม่ก็แนะนำพาลูกมาอยู่ตรงนี้เลยเพราะจะทำให้หนึ่งลูกได้มีสังคมลูกได้พัฒนาการที่ดีขึ้นและเด็กคนไหนที่สามารถแบบฝึกอาชีพได้ลูกก็จะมีอาชีพติดตัวไปเลี้ยงตัวเองได้
ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะที่มาเปิดเผยเรื่องราวนะคะที่เป็นประโยชน์แก่ครอบครัวที่มีน้องเป็นเด็กพิเศษกับรายการปันฝันปันยิ้มของเรา
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
แบ่งความทุกข์ให้ฉัน จะขอแบ่งฝันให้เธอกับรอยยิ้ม ที่พร้อมจะนำทาง
สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะ
อะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้คุณแม่มาทำงานที่นี่คะ
คือคุณพ่อเขาไปมีครอบครัวใหม่อะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เลยแม่ก็เลยต้องมาทำงานที่นี่เพื่อที่จะหาเลี้ยง เลี้ยงลูกอะค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้คุณแม่นะคะแล้วก็พัฒนาการของน้องเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ เมื่อก่อนเนี้ยน้องอะจะเดินไม่ได้นะคะแต่พอมาอยู่ที่นี่อะน้องก็เดินได้อะค่ะแล้วก็รู้จักเข้าสังคมกับเพื่อนๆ
อืม อยากจะให้คุณแม่ฝากอะไรไว้กับ คุณพ่อคุณแม่ที่มีน้องเนี่ยเป็นเด็กพิเศษค่ะ
น้องถึงแม้ว่าน้องอะจะเป็นเด็กพิเศษนะคะแต่น้องก็ต้องการความรักความอบอุ่นจากพ่อและแม่ค่ะ
ค่ะ
คือคำว่าพิเศษเนี่ย คือ มันก็มีพ่วงติดตัวเขามาอยู่แล้วนะคะเขาก็อยากจะได้รักความรักความอบอุ่นจากพ่อและก็แม่ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณคุณแม่มากๆนะคะที่มาเปิดเผยเรื่องราวที่เป็นข้อมูลและก็เป็นประโยชน์ต่อพ่อแม่ที่มีน้องๆเป็นเด็กพิเศษค่ะ
ค่ะ ค่ะ
กับรายการปันฝันปันยิ้มก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่ไกล ไม่นานในสักวัน รอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักได้มีความหมายอยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่
คุณผู้ชมคะชีวิตของใครสักคนจะมีความหมายก็ต่อเมื่ออยู่เพื่อทำประโยชน์ต่อผู้อื่นโดยบุคคลนั้นๆต้องมีจิตวิญญาณของความเป็นครูผู้ให้อย่างเช่นครูบุญชูม่วงไหมทองผู้ก่อตั้งมูลนิธิบ้านครูบุญชูเพื่อเด็กพิเศษขอกำลังใจและแรงสนับสนุนจากคนไทยทุกคนเพื่อให้สถานที่แห่งนี้ได้ดูแลน้องๆต่อไปนานๆนะคะสำหรับวันนี้เวลาของทางรายการปันฝันปันยิ้มและกิฟต์ก็ได้หมดลงแล้ววันจันทร์หน้าเวลา บ่ายโมงห้า นาทีกลับมาพบกับเรื่องราวการแบ่งปันดีๆแบบนี้ได้ใหม่กิฟปัญญาดาคล้ายโพทองและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีค่ะ
ช่วงคนดีใต้ผืนฟ้า
เลเวลของเพลงนี่ก็ช่วยนะคะ พวกแบบว่าวิ่งเพลงยากเราก็ต้องแบบมีความตั้งใจความพยายามมากขึ้นที่จะแบบทำมันให้สำเร็จอะค่ะ นอกจากนั้นก็จะเป็นความพยายามความอดทน ค่ะ ชื่ออนงนาถดวงทองนะคะ ชื่อเล่นชื่อไอค่ะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่สถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนานะคะ สาขาดุริยางคศาสตร์บัณฑิตค่ะกำลังขึ้นปี 4 ค่ะ ได้รับโล่พระราชทานจากทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์นะคะ ด้านเยาวชนต้นแบบ แล้วก็ด้านพัฒนาตนเองค่ะ แล้วก็มีผลงานที่ได้ไปแสดงที่ประเทศนอร์เวย์นะคะ แล้วก็ไปเล่นศิริราชนะคะ ให้ผู้ป่วยฟัง มีเล่นที่ใต้ทางด่วนก็จะเป็นจัดคอนเสิร์ตให้กับเด็กๆในละแวกชุมชนนะคะ ตอนนั้นก็สนุกมากที่ได้เล่นค่ะ ทุกคนก็มีความสุข ก็ดีใจที่น้องแบบเดินเข้ามาหาแล้วก็มาชม น้องคนนั้นก็เห็นเราอะค่ะ แล้วเขาก็เหมือนอยากที่จะเล่นแบบเราได้ เพราะเหมือนกับเขาก็รู้จักเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากนั้นเขาก็เข้ามาเรียนค่ะ เข้ามาเรียนไวโอลินกับเราด้วย รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจในตัวน้องค่ะที่สามารถเล่นได้ ถ้าไม่รู้จะเริ่มตรงไหนก็คงจะเริ่มด้วยตัวเองเหมือนกับตัวหนูเองอะค่ะ ก็คือใช้สิ่งที่เรามีหรือความสนใจความตั้งใจที่เรามีอยู่อะค่ะ แชร์ให้กับคนอื่นคือให้แล้วก็แบ่งปันให้กับผู้อื่นนะคะ โดยที่ว่าเราไม่ต้องไปคิดว่าเราจะได้อะไรตอบแทนไหม หรือว่าเราทำไปใครจะเห็นไหม เพราะว่ามันเป็นการที่ทำให้ฝึกความเป็นจิตอาสาของเราด้วย เราให้ไปอย่างน้อยเราก็ได้ความภูมิใจหรือว่าความดีใจที่เห็นว่าเขามีความสุขนะนั่นก็คือการที่เราได้รับสิ่งนั้นแล้วค่ะ
ใจ ให้รักที่มีความหมายอยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกล ไม่นานในสักวัน